ต้นกำเนิดของ karambit กับศีระคือพื้นฐานเดียวกันลักษณะการใช้มีดเป็นลักษณะเดียวกันนะครับการใช้ท่ามือเปล่าของศีรัตกับการใช้ karambit เป็นพื้นฐานเดียวกันนะครับเช่นเดียวกับของคาลีนะครับของคาลีซึ่งท่าจะใกล้เคียงกันนะครับ ข้อดีของ karambit คือเป็นมีดที่สามารถเปลี่ยน direction ได้เร็วนะครับนั่นหมายความว่าเราทำ แนวตั้งเราสามารถเปลี่ยนเป็นแนวนอนได้นะครับเราใช้แนวนอนอยู่เราสามารถดึงเป็นแนวตั้งได้นะครับมันสามารถกลับ grip ได้นะครับเรียกว่าการใช้ extended grip นะครับหรือการใช้ grip ที่ยื่นขยายออกไปนะครับโดยการจับ
รวดเร็วมากนะครับคุณผู้ชมครับในลักษณะการต่อสู้ของครูโจ้ด็อกแท็กนะครับ ที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะครับชักมีดออกมาแต่ยังไม่เปิดใบมีดของ karambit นะครับ แล้วก็ใช้บริเวณสันนะครับเข้าไปกระแทกนะครับ สุดท้ายก็คือการใช้มีดนะครับคมมีดออกมาขู่เท่านั้นเองนะครับ มาดูภาพช้ากันอีกครั้งนะครับลักษณะการต่อสู้นะครับ อย่างน้อยๆนะครับคนที่จะใช้มีดจะต้องแยกออกมาเป็น2ส่วนนะครับ1ก็คือทักษะนะครับในการต่อสู้2ก็คือในเรื่องของจิตวิทยานะครับ ในการที่จะใช้มีด หรือว่าการเอาตัวเองนะครับออกจาก สถานการณ์ที่คับขันนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือการใช้มีดนี่ไม่ใช่สุ่ม4สุ่ม5ที่จะใช้นะครับคุณผู้ชมครับมาชมนะครับเหตุผลที่ครูโจ้ใช้นะครับและสถานการณ์นี้จะเป็นยังไงครับ
ครั้งที่เราเห็นคนร้ายเข้ามานะครับ เข้ามาทำนะครับเราตบกันออกไปนะครับ ครั้งแรกเราอาจจะไม่สามารถที่จะเข้าควบคุมได้เลยแต่แน่นอนถ้าเราสามารถควบคุมได้เลยเราก็สามารถที่จะใช้อาวุธในมือเราเป็นตัว disarm มีดได้นะครับหรือนะครับเขาฟันมานะครับ เรารับครั้งที่2นะครับเข้า control มือที่ถือมีดใช้ karambit ในมือนะครับเข้า disarm มีด นะครับเข้า disarm มีดนะครับ หลังจากนั้นแล้วเราสามารถใช้มันเป็น improvise weapon ได้ นะครับ ทำให้เขาล้มลงนะครับเหตุผลที่ทำให้เขาล้มลงคือเพื่อที่จะซื้อเวลาในการหลบหนีหรือ deploy อาวุธ นะครับเปิดอาวุธมีดของเรานะครับ ทำร้ายหรือหลบหนีขึ้นอยู่กับ ภัยคุกคามขึ้นอยู่กับการประเมินสถานการณ์ความเสี่ยง ในขณะนั้นนะครับเราอาจจะกรีดทำร้ายเพื่อลดโอกาสติดตามแล้วหลบหนีหรือ น็อกเขาแล้วหลบหนีนะครับ
นะครับมาดูภาพเต็มๆกันอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชม มาชมภาพช้าๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเริ่มตั้งแต่การเตรียมตัวนะครับ ชัก karambit ขึ้นมานะครับ การปลดอาวุธมีดของคนร้ายนะครับแล้วก็ใช้ karambit นะครับเป็นเครื่องทุ่นแรงนะครับ กระแทกเข้าไปบริเวณหน้านะครับอย่างที่ครูโจ้บอกนะครับ จะบริเวณไหนก็ได้นะครับของใบหน้าแต่ถ้าฝึกซ้อมมาดีนะครับส่วนที่สำคัญก็คือดวงตาครับคุณผู้ชมทำให้เกิดอาการพร่ามัวรุนแรงนะครับ และที่สำคัญก็คือการจับคนร้ายนะครับทุ่มลงมาข้างล่างนะครับและสถานการณ์นี้นะครับท่านหนีได้ครับต้องหนีออกมานะครับอย่าเอาตัวเข้าไปแลกครับ มาดูเวลานะครับ6 วินาทีครับคุณผู้ชมครับถ้าต่อสู้จริงๆนี่ผมว่าไม่ถึง3 วินาทีแน่นอนครับ
เราสามารถ ที่จะใช้ควบคู่กับวิชาอื่นๆได้ นะครับสามารถ combine เข้ากับวิชาการต่อสู้อื่นได้แต่แน่นอนถ้าเรามีความรู้ในเรื่องการใช้ karambit ที่ดีจริงนะครับเราก็จะสามารถใช้มันได้มากกว่า แค่การ combine กับวิชาอื่น ถ้าไปอยู่ไอคิโดต้องอย่างนี้ครับด้วยความที่ไอคิโด base ของไอคิโดจริงๆไม่ได้เป็น base ที่ใช้อาวุธนะครับไอคิโดจะคุ้นเคยกับการใช้อาวุธสไตล์ญี่ปุ่น เป็นลักษณะของการใช้ดาบดังนั้น กับ karambit อาจจะยากนิดหนึ่งแต่ถามว่าใช้ได้ไหม karambit เป็นมีดที่สามารถใช้มือเปล่าได้ นะครับเข้ามาเคลียร์ ไม่ได้แตกต่างกันครับเทควันโดลักษณะของการชกไม่แตกต่างกันการใช้คาราเต้ชกนะครับการใช้มวย สากลชก นะครับเพียงแต่ว่าถ้าอย่างที่บอกข้างต้นคือถ้าเรารู้วิธีการใช้ มันใช้ได้ต่อเนื่องได้มากกว่าแค่นั้นเองครับ
ถือว่ารวดเร็วแล้วก็รุนแรงพอสมควรนะครับคุณผู้ชมหรือว่าเด็กๆที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับห้ามลอกเลียนแบบเป็นอันขาดนะครับ สถานการณ์ที่คนร้ายเข้ามานะครับรวมถึงการปลดอาวุธนะครับแล้วก็การใช้มีด karambit นะครับคุณผู้ชมครับ ที่สำคัญที่สุดก็คืออย่างที่ครูโจ้บอกนะครับแยกออกมาเป็น2ส่วนนะครับส่วนที่1คือทักษะในการต่อสู้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือทักษะในการใช้มีดนะครับ เมื่อเรารู้ว่ามีดใช้ยังไงนี่ มันจะง่ายนะครับในการที่จะใช้มีดมาผสมการต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นมวยหรือเป็นใดๆนะครับ ลองมาชมนะครับคู่ต่อสู้แทงมานะครับ ลักษณะมือปัดนะครับแล้วก็กระแทก ช่วงเวลาที่กระแทกออกนะครับช่วงนี้จะหนีได้ก็หนีนะครับแต่ว่าคู่ต่อสู้นี่ดูแล้วประเมินแล้วว่าคู่ต่อสู้ไม่ยอมหนีนะครับ จังหวะที่คู่ต่อสู้เข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับครูโจ้นะครับจับมาแล้วก็ปาดเข้าที่คอนะครับ และที่สำคัญดูลักษณะการจับมือแล้วปลดนะครับ ปลดเสร็จแล้วซ้ำเข้าที่เดิมนะครับ ปาดเข้าไปนะครับ จังหวะที่คุณผู้ชมเห็นนี่คนที่ใช้มีดอย่างช่ำชองนี่สังเกตดูนะครับไม่ได้สโลว์นะครับแต่ว่าเป็นการพอสภาพให้เห็นนะครับ ไม่ต่ำกว่า 4-5 แผลคุณผู้ชมครับ รวดเร็วนะครับ แล้วก็อันตรายพอสมควร มาดูนะครับว่าลักษณะการใช้ของครูโจ้นี้เป็นยังไงครับ
การฝึกซ้อมให้ปรึกษาผู้รู้ให้ปรึกษาครูนะครับ ดังนั้น karambit เป็นมีดที่จิกเล็กและปาดนะครับดังนั้นมันสามารถที่ปาดและมันสามารถที่จะ เรียกว่า manipulate นะครับ พลิกข้อมือเข้าทำได้นะครับ ใน system นี้เราใช้ในการสอนของ CMA ของ Cram Martial Art นะครับ เป็นการใช้ karambit ในระยะประชิดนะครับตัดพลิกตัดเส้นเอ็น นะครับตัดเส้นเอ็นนะครับหลังจากนั้นแล้วถ้าเราต้องการที่จะหยุดอยู่แค่นี้ ผลักเข้าออกไป นะครับผลักเข้าออกไปนะครับ เหตุการณ์จบคนร้ายแค่บาดเจ็บนะครับ คนร้ายแค่บาดเจ็บนะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราตัด ผลักเข้าออกไป ไม่มีอะไรมากกว่านั้นคนร้าย บาดเจ็บเราสามารถหนีได้ในขณะเดียวกันนะครับถ้าคนร้าย เกิดไม่ยินยอมนะครับเขาเจ็บแล้ว แต่เขาเกิดโถมเข้ามาแล้วเขาเกิดเปลี่ยนมือ งั้นเราสามารถที่จะใช้มือของเรารับเช่นเดียวกัน ใช้การพลิกข้อศอก นะครับ เข้าทำ นะครับถ้าเราต้องการความรุนแรงขั้นเด็ดขาดเราสามารถ ปาดไปดึงกลับ นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่เราใช้ลักษณะของการกระแทกนะครับ อันนี้ทำให้ดูแบบรุนแรงนะครับคือปาด ดึง ใช้karambit disarm เปิด ตัดตัด ตัด นะครับ สิ่งที่เรากลัวก็คือคนร้ายอาจจะเข้ามาโถมเข้าหาตัวเรานั้นเราไม่ต้องการภาพที่เกิดขึ้นนะครับงั้นเรา กระแทกเข้าออกไป นะครับดันเข้าออกไปเราไม่ทราบว่าเขาจะมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องอีกหรือเปล่านะครับดังนั้นสร้างระยะเป็นดีที่สุดนะครับ อีกอันหนึ่ง นะครับ ดูจากข้างนี้บ้าง เมื่อ คนร้ายใช้มือซ้ายเข้ามาปั๊บเรากันนะครับแล้ว แรงที่เหวี่ยงแรงที่โถมมามันเยอะมากเราไม่สามารถที่จะบล็อกรับได้นะครับงั้นเราใช้พลิกข้อศอก นะครับพลิกข้อศอกแล้วตัด เราลากกลับ เราเข้า เปิด ตัดตัด ตัด นะครับ
ถือว่ารุนแรงนะครับคุณผู้ชมครับมาดูภาพเต็มๆกันอีกครั้งครับ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับแหม่รวดเร็วพอสมควรนะครับ เรามาชมนะครับลักษณะคู่ต่อสู้แทงเข้ามานะครับเลือกที่จะปัดป้องก่อนนะครับและที่สำคัญก็คือใช้ karambit นะครับ ในการที่จะ ปาดไปยังส่วนต่างๆนะครับนั่นก็คือบริเวณข้อแขนหรือบริเวณแขนนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าปาดบริเวณไหนก็ได้นะครับที่เป็นแขนนะครับเพื่อทำลายคู่ต่อสู้จังหวะนี้หนีได้หนีนะครับ แต่ถ้าหนีไม่ได้นะครับคู่ต่อสู้เปลี่ยนมือนะครับที่จะใช้มีดในการทำร้ายเรานะครับ จับมาปาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ บริเวณนี้ทำให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถที่จะถือมีดได้ต่อนะครับคุณผู้ชม และที่สำคัญคือความต่อเนื่องนะครับในการใช้มีดนะครับ ปาดเข้าไปบริเวณลำคอนะครับอันตรายมากๆนะคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นเด็กเองนะครับหรือตัวคุณผู้ชมเองนะครับไม่ควรที่จะเล่นโดยลำพังนะครับ ควรที่จะ ศึกษาดูให้ดีนะครับโดยเฉพาะไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับ และจังหวะนี้นะครับปาดเข้ามาบริเวณหน้าอกบริเวณท้องนะครับเป้าไหนใหญ่นะครับใส่เข้าไปตรงนั้นนะครับ ซึ่งจะทำให้คู่ต่อสู้นี่หยุดได้แน่นอนครับ และที่สำคัญมาปลดอาวุธตอนสุดท้ายนะครับ แล้วก็ซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งบริเวณคอครับคุณผู้ชม อย่าลืมนะครับครูโจ้เน้นนะครับว่า ไม่จำเป็นนี่อย่าเอาถึงตายนะครับ เพราะถ้าเอาถึงตายนี่จะเกิดปัญหาขึ้นมาทันทีเลยครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออย่าแลกนะครับ เมื่อเจอสถานการณ์นี่เอาตัวเองคลี่คลายออกมาให้ได้นะครับ การซ้ำนะครับ free form นะครับการใช้ karambit นะครับ แต่ลักษณะการใช้นี่ก็คืออย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าเอามาผสมผสานนะครับไม่ว่าจะเป็นมวยไทยนะครับ ฮับคิโดหรือไอคิโดปัญจศีลัต หรือรวมไปถึง คาลีนะครับซึ่งเป็นต้นแบบของการใช้มีด karambit ครับคุณผู้ชม เรามาดูนะครับว่าเวลาจริงในการต่อสู้ใช้เวลาเท่าไหร่ครับคุณผู้ชมครับ ครูโจ้นี่ใช้เวลานี่8วินาทีนะครับแต่ลักษณะการต่อสู้จริงๆนี่ที่เราเห็นตั้งแต่ช่วงแรกนะครับไม่ถึง4วินาทีครับคุณผู้ชม
ทำไมจึงเป็นมีด karambit ที่ในการต่อสู้หนึ่งมันเป็นมีดที่พกพาได้ง่ายโดยเฉพาะถ้าเป็นมีดพับหนึ่งพกพาได้ง่าย ถ้าเป็นรุ่นที่ดียี่ห้อที่โอเคนะครับมันจะ เปิดมีดได้เร็วต่อให้มันเปิดมีดได้ไม่เร็ว มันสามารถใช้เป็นเขาเรียก loaded fist นะครับหรือใช้เป็น impact weapon ใช้ทุบใช้กระแทก โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้มาเป็นอาวุธหลักในการเปิดมีดเราใช้ นะครับดังนั้น มันใช้ได้มากกว่าความเป็นมีด ต้องบอกว่าผมชอบมีดผมเป็นคนหลงไหลมีดผมไม่เคยสะสมผีเสื้อผมไม่เคยสะสมสแตมป์ผมไม่เคยสะสมเหรียญกษาปณ์ ตั้งแต่จำความได้ตั้งแต่มาผมเล่นมีดทุกวัน
ช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมครับมาชมนะครับเทคนิควิธีการการต่อสู้นะครับและการใช้มีด karambit ครับคุณผู้ชมช่วงหน้า